สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชวพลสาครพานิชเลขที่ เจ็ด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสาม วันนี้ผมจะมาอธิบายเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮิสตอรี่บี ดอท คอม ครับ โดยจะมีหมวดเนื้อหาอยู่ สอง บทคือ วิธีการทางประวัติศาสตร์และกรุงรัตนโกสินทร์ครับ โดยจะมีข้อสอบก่อนเรียนของวิธีการทางประวัติศาสตร์ให้ทำก่อนเลยครับ โดยวิธีการทางประวัติศาสตร์จะมีอยู่ สอง หน่วยคือ วิธีการและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ครับ วิธีการทางประวัติศาสตร์ คือการรวบรวมพิจารณาไตร่ตรองวิเคราะห์และตีความจากหลักฐาน และนำมาเปรียบเทียบอย่างเป็นระบบ เพื่ออธิบายเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในอดีต โดยมีขั้นตอนดังนี้ครับ หนึ่ง การกำหนดหัวข้อที่จะศึกษา สอง การรวบรวมข้อมูล สาม การประเมินคุณค่าของหลักฐาน สี่ การวิเคราะห์ข้อมูล ห้า การเรียบเรียงและนำเสนอครับ ต่อไปก็ไปหน่วยต่อไปของเราคือหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ โดยแบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่หลักฐานชั้นต้นเป็นหลักฐานที่ร่วมสมัย สอง หลักฐานชั้นรองเป็นหลักฐานที่จัดทำขึ้นโดยอาศัยหลักฐานชั้นต้น ตัวอย่างหลักฐานมีเครื่องปั้นดินเผาเป็นหลักฐานชั้นต้น ตำนานเป็นหลักฐานชั้นรอง และศิลาจารึกเป็นหลักฐานชั้นต้นครับ ต่อไปก็จะมีข้อสอบหลังเรียนให้ทำเลยครับ สามารถกดเข้าไปทำเลยนะได้เลยนะครับ ต่อไปกรุงรัตนโกสินทร์ก็จะมีข้อสอบก่อนเรียนให้ทำก่อนเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นบทเนื้อหาของกรุงรัตนโกสินทร์โดยมีอยู่สามหน่วยคือตอนต้นตอนกลางและตอนปลาย ซึ่งแต่ละบทจะมีอยู่สองหน่วยย่อยคือการปกครองและเศรษฐกิจครับ การปกครองหลักๆในกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น คือสมัยรัชกาลที่หนึ่งได้มีการชำระกฎหมายเก่าเรียกว่ากฎหมายตราสามดวงขึ้นมาใหม่ครับ ส่วนเศรษฐกิจรัตนโกสินทร์ตอนต้น การค้าขายไม่จำกัดอยู่เฉพาะในตลาด แต่ยังมีพ่อค้าเร่และพ่อค้าคนกลางนำสินค้ามาขายยังท้องถิ่นในดินห่างไกล ซึ่งชาวจีนเป็นผู้ที่เริ่มการค้าขายลักษณะเหล่านี้ โดยสินค้าที่สำคัญเช่น สุรา ฝิ่น ผักผลไม้ต่างๆครับ ก็จะเป็นที่หน่วยต่อไปของเราก็คือกรุงรัตนโกสินทร์ตอนกลาง สมัยรัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลที่หก สมัยรัชกาลที่สี่ทรงแก้ไขเปลี่ยนแปลงประเพณีบางอย่าง สมัยรัชกาลที่ห้าโปรดให้ยกเลิกการปกครองแบบจตุสดม และจัดแบ่งหน่วยงานราชการ สิบสอง กระทรวง มีเสนาบดีเป็นเจ้าของกระทรวงครับ ต่อไปด้านเศรษฐกิจภายหลังจากการทำสนธิสัญญาเบลลิง การค้าของไทยก็เจริญก้าวหน้าขึ้นมาก เช่น รัชกาลที่สี่มีการเปลี่ยนเงินพดด้วงมาเป็นเงินเหรียญ รัชกาลที่ห้าได้มีการเปลี่ยนมาตราเงินไทยมาใช้เป็นทศนิยม ในรัชกาลที่หกได้มีการก่อตั้งคลังออมสินที่ในปัจจุบันเรียกว่าธนาคารออมสินครับ ต่อไปบทต่อไปของเราคือ กรุงรัตนโกสินทร์ตอนปลายหรือรัชกาลที่เจ็ดถึงปัจจุบันครับ ด้านการปกครองหลักๆที่เห็นเลยคือ การที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ ในการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย คณะราษฎรได้มอบให้หลวงประดิษฐ์มนูธรรมเป็นผู้ร่างเค้าโครงการเศรษฐกิจของไทยเสนอต่อรัฐบาล ในสมัยที่จอมพลแปลกพิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีได้มีนโยบายให้กระตุ้นให้ประชาชนช่วยตัวเองในด้านเศรษฐกิจครับ ต่อไปก็จะเป็นข้อสอบหลังเรียนเลยครับ เราสามารถกดเพื่อทำข้อสอบได้เลยนะครับ โดยต่อไปจะเป็นการเฉลยข้อสอบครับ สำหรับ part นี้เป็น part สำหรับวิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับ หลักฐานชิ้นใดเป็นหลักฐานชั้นรอง หลักฐานชั้นรองเป็นหลักฐานที่ดัดแปลงมาจากหลักฐานชั้นต้น ซึ่งมีอยู่ข้อเดียวครับ คือตำนานนะครับ ส่วนสามชิ้นที่เหลือเป็นหลักฐานชั้นต้นหมดเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งเป็นโบราณที่โบราณสถาน ข้อที่สองก็เป็นโบราณสถาน ส่วนข้อที่สามจะเป็นจดหมายเหตุครับ ข้อต่อมาหลักฐานชิ้นนี้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชนิดใด โดยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ออกแบ่งออกเป็นสองประเภท คือหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรอง โดยข้อนี้เป็นหลักฐานชั้นต้นนะครับ ข้อนี้ถามว่าข้อใดเป็นขั้นตอนแรกของวิธีการทางประวัติศาสตร์ โดยขั้นตอนแรกคือการกำหนดหัวเรื่อง ก็เลยสามารถตอบข้อสามได้เลยนะครับ การเลิกทาสเกิดในสมัยพระองค์ใด ข้อนี้จะเข้าอยู่ใน part ของกรุงรัตนโกสินทร์แล้วนะครับ ก็ต้องตอบพระมหาสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ สำหรับข้อนี้ถามว่าประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองในพศอะไรและรัชกาลอะไร ข้อนี้จากที่เราได้คุยกันมาก็คือจะเป็นรัชกาลที่เจ็ด พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ข้อนี้ถามว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ได้อยู่ในกฎหมายตราสามดวงนะครับ ก็ต้องตอบตราครุฑพ่าห์นะครับ ซึ่งที่เหลือในช้อยจะอยู่ในตราของกฎหมายตราสามดวงหมดเลยนะครับ ข้อนี้ในสมัยพระองค์ใดได้มาใช้เงินบาทเป็นครั้งแรก และมีการจัดพิมพ์ธนบัตร ก็ต้องตอบรัชกาลที่ห้าคือพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ตอนนี้ก็จบการนำเสนอแล้วนะครับ ขอบคุณครับ